สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาวันนี้ผมได้สั่งแม่พันธุ์กุ้งล็อบสเตอร์เนื้อมานะครับผม พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะครับผม จะทดลองเลี้ยงดูนะครับ อันนี้ผมปล่อยลงมาแล้ว2ตัวนะครับผมจะเอามาพักไว้ในกระบะปูนนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ผมได้ตัดท่อ PVC ขนาด2นิ้วตามที่เจ้าของฟาร์มก็บอกมานะครับ อันนี้ตัดท่อขนาดนี้นะฮะ อันนี้ส่วนที่ยังมีเหลือที่บ้านผมก็เลยมาใส่ตั้งไว้ ตอนนี้ <laughs> มันกำลังเดินตามกันใหญ่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะแกะไอ้ส่วนที่เหลือให้หมดก่อนนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งนะครับผม หลังจากที่แกะกุ้งออกมาจาก เนี่ย ที่ใส่ในกล่องเนี่ยเสร็จแล้วนะครับผม เนี่ยตอนนี้มันกำลังจะขึ้นนะครับผม <laughs> หาทางขึ้น ผมกลัวมันจะขึ้นได้นะ ไม่รู้จะขึ้นได้หรือไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องการจะพักในกระบะปูนนี้ก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เอาแล้วครับ ตอนนี้แกะออกมาเสร็จแล้วนะครับผม ได้ปล่อยลงมาในนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะกัดกันไหมนะ ก็ดูแข็งแรงดีนะครับผม ระยะทางที่เขามาส่งบ้านผมก็ไม่ไกลนะครับผมประมาณ36กิโล ประมาณ42กิโล โดยประมาณนะฮะ อันนี้ผมสั่งมาตัวผู้พ่อพันธุ์2นะผม แม่พันธุ์3นะฮะ ตัวพ่อพันธุ์เนี่ย ใต้กล้ามของเขาจะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนตัวแม่พันธุ์เนี่ย จะเป็นสีเขียว ล้วน อันนี้พ่อพันธุ์นะฮะ ไปดู พฤติกรรมของเขาก่อน ระยะแรกๆ ตอนนี้เขายังไม่เข้าไปซ่อนนะครับ อ๋อมีการทะเลาะกันแล้วนะฮะ2ตัวมีการทะเลาะกันแล้ว เมีย2ตัว ตอนนี้มีการไล่กันนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ก็ค่อยดูกันต่อไปนะครับผมคุณผู้ชมครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มหัดเลี้ยงนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่ที่บ้านเป็นสระบ่อปลาว่างเปล่าที่ไม่มีปลานะครับผม เป็นบ่อธรรมชาติ ผมก็เลยอยาก จะเอา แม่พันธุ์นี้มาเพาะ เพื่อจะเอาลูกของเขาลงไปใส่ในบ่อปลานะครับ ตอนนี้ผมก็พักเขาไว้ใน กระบะปูนนี้นะครับ ให้เขาอยู่ในนี้ สักระยะหนึ่ง เดี๋ยวยังไงก็ ค่อยมาดูติดตามผลงาน มาติดตามอาการของเขาที่ อยู่ในกระบะปูนนี้เขาจะอยู่ได้หรือไม่ได้นะครับผม โอเคครับผมงั้นผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ